สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามเช้าพี่น้องจ๋าตอนนี้ ตีห้ายี่สิบเก้านาที มาหอดป่าหอดดงแล้ว เข้าป่าหาเห็ด ซุมอำมาลาก็ตื่นตั้งแต่ ตีสี่พุ่น อืม ได้ข่าวว่าเห็ดปวกออกพี่น้อง ก็เลยแบ่งกลุ่มกันไป ไปเบิดทุกคนมื้อนี้มีไผอยู่เถียงเหลือแต่ยายบุญผู้เดียว อืม ทีมอำมาลาก็สิมีบ่าวเสือ เจ๊เจี๊ยบ สาววัน สาวแสง ไปตั้งแต่บ่ทันเห็นหุ่งพุ่นน่ะแต่ตีสี่กว่า แต่ว่าซุมื้อนี้มันแจ้งไวเด้พี่น้อง ตีห้านะแจ้งแล้ว อันนี้ตีห้า กว่าเอง สิหมานบ่เบิ่งแหน่ป่าเห็ดก็ดี ไผไหม้จนเบิด ที่มันแปลนนี่คือไฟไหม้เด้ โศกไผหมานมัน กลุ่มบ่าวหมีก็สิเนี่ย มีพ่อน้องเหมยแม่น้องเหมยน้องทำ เห็ดปวกออกเมื่อวานยายรุ่นแล้วเก็บ อันนี้ป้าติ้วเด้อพี่น้อง ป้าไม่น้อย เดี๋ยวรอรุ่น ว่าสิหมานบ่ นี่ยอดติ้วอ่อนๆเนี่ย อืม เจอเห็ดปวกกับท่านผู้ชม ป่าไผ่ใหม่ บ่ บ่แม่นอันห้อยเขาเก็บแล้วบ่
เก็บแล้วในน้ำแม่ นี่ ว่ายังค่ะ
ไผ่ใหม่
แล้วหอยเถื่อกิน แม่นบ่นะกะเดะนะ
แม่น เอาหอยกิน
หอยกินไผไหม้มันก็กิน
เห็ดปวกไผ่ใหม่พี่น้องเนี่ย ครั้งแรกของปีนะจ๊ะ
เฮ้ยดอกน้อยแท้
โอ้ย
เอาคือมีแต่หอยกิน
มันเบิดแล้วหอยกินเบิดแล้วพี่พี่
หอยคือโพดโพแท้
แน่พี่ พี่
เห็ดปวกหมู่บ่ใหญ่พี่น้องนี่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 อันนี้จริงๆนะท่านผู้ชม
เอาเบิดเลย เอาเบิดเลย
นี่
นี่หักขยาอยู่หอยงอหอยกินนี่
หอยกินจะบ่เห็นแต่ต่อพุ่นนะ
รีแต่โตรับทราบ
อันนี้หอยยังอยู่อยู่นี่
หอยมันกินเห็ดท่านผู้ชม
แม่เอาเฮ็ดน้อย
จิ้มเอาเอาเอาจิ้มเอามาทำนะ
นี่
เอา
โอ้ยเห็นแต่หอยกินเห็ดปวกพี่น้อง
จิ้มเอาทำไปไว้
เห็ด
โอ้ยดอก
อันนี้เอาเยอะ
ฮะ
จิ้มเอาจิ้มเอา
เห็ดบ่
อย่าตัดแบบนั้นจิ้มก็ยังว่า
นี่จิ้มแล้วนี่ฮะ
จิ้มลงแล้วก็งัดขึ้น
อ๋อ
เออนั่นแหละมีแต่ต่อสีรับทราบ
เอา
ไฟไหม้ก็ออกเซยเนาะ
อ๋อมันบ่ได้หัวปวกมันอยู่เลิก
พ่อพอไฟไหม้เฮ็ดบ่
บ่ออกแต่เฮ็ดแถวอื่นแล้วเฮ็ดเฮ็ดละโงกเฮ็ดอันนั้นบ่ได้ออกได้คันเฮ็ดปวกมันออก
เฮ็ดตัวอื่นมันบ่มีหัวปวกเลย
ไว้
เอาไปก่อนนะ
หน่อยเดียวพี่น้อง
พี่พี่ทั้งพี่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 เราไปยุ่มไปยุ่มไผ่ใหม่มันออกบ่หลายปี
โอ้ยมันโอ้ยมันก็ลามไปครับบ่หลาย
ปีแล้วนี่เขาเก็บหลายๆนี่
ท่านผู้ชม
ก็คือแต่ดีแค่วันนี้
พุ่นพุ่นจุ่มหนึ่งอยู่พุ่น
จ้าไม่
นี่ท่านผู้ชมเห็ดปวกนี่เห็นบ่หอยนี่
แต่โตหอยหน่อยมันกินนะ
นี่หอยนี่ หอยอันหอยทากกินนี่เห็ดปวกครั้งแรกของปี
หอยเรือ จ้ะ
ได้จักดอก
ลายดอกแต่นี่
มันหมู่มันใหญ่
คันดูเห็นก็สิได้หลายอยู่ดูเห็นหมู่ใหญ่ก็ได้ยังดอกเบี้ยยังไปอยู่
มันคือออกไปดอกเดียว
เห็นยังเจ้าแต่ดอกเบี้ยบ่มีหมู่มีพวกบ่ไปหาเลาะมึงดูเฮ้ยเฮ็ดยังสิออกดอกเดียวตรงนี้หมู่มีพวกมันเหรอวะสรุปเลยเห็นดอกเดียวอีหลีบ่นะหักมา
เห็ดปวกนี่คือออกดอกเดียว
เนาะมันพันออกมาจ้ะโอ้โหลูก
ป่ากับไผ่ใหม่จนเบิด
เห็นนะเนื้อตีนกัน
ส่วนใหญ่ป่าบ่อนหาเห็ดกับไฟใหม่เบิดแล้วพี่น้องใหม่เบิดสุป่าเห็ดปวกก็เห็นหมองละดอกสองดอกบ่พอหมู่ใหญ่เห็นบ่ป่าไฟไหม้ต้นไม้น้อยน่ะมันตายเบิดนี่เหลือต้นไม้ใหญ่ เห็นบ่ทำมิดซีรีคือบ่พอโมใหญ่ๆคือเขาแน่ป่าไฟไหม้
สามห้ามผู้ทองสามแล้ว
นั่นเด้อันดอกข้างหลังนี่นี่ดอกหนึ่งนี่นี่นะนี่สามสี่ดอก
เออกินบ้าน
เห็ดปวกท่านผู้ชม
โอ้ยังออกช่องช่อง
เนี่ยปวกก็ยังแซวๆอยู่เนี่ยนี่
น้ำปอกกินไหมฮะ
ว่ามันเฒ่าแล้ว
ถ้าทางบอกเก็บเขามาเก็บน้ำเจ้าก่อน
เบิ่งแน่
ครับ
มันคือเฒ่าแล้วเว้ย
น้องปวกกัดนะฮะ ปวกกัดในตีนนี่
นี่
นี่นี่มันตอดแล้วนะมันกัดเจ็บเจ็บเลยเลือดออกผู้ใดปวก
เก็บ
น้ำเทลง
จนมันเฒ่าแล้วเก็บเอาไม่ทำ
บอกกัด
ปวกกัดปวกไงกัดนี่คือเชี่ยวนี่
นี่แหละพี่น้องสาเหตุที่เขาเจ้าขายแพง
มาเห็นทางบวกเพียงตก
บ่ต้องตีเขาเจ้าหรอกขายกิโลละสี่ห้าร้อยก็ดี
ดอกสองดอกเนาะ
อืม
โคตรโพ
ดอกหนึ่งอ่ะ
แม่
สี่ห้าดอก
ใช้โลละหาโล
คนดอกหนึ่ง
มักจ่อยเห็นฮะบ่
นี่นะดอกหนึ่ง
โอ้บ่มีลูกมีหลานทำ
บ่มีลูกมีหลาน
แถมยังแบบยังกินนี่เหี่ยมเลยเก็บอ่ะบานแล้ว
เก็บเอาฮะ
ใหม่กำลังกิน
คือบ่เป็นโมใหญ่แน่
เนาะคันออกจากดอกสองดอก
เห็ดปวกท่านผู้ชม หน้าตาเห็ดปวก
หมายมันก็ออกก็มันออกบ่หลายเด้บางครั้งเก็บสี่ห้าสิบกว่าดอกแล้ว
คันมันออกหลายมันก็เห็นละแปลนปานนี้
เนาะ
เอ้าเกิดรุด
ไอ้หมอดอกสองดอกบานบ่เลยเลาะอีห้ามเลาะอีอย่าห้ามตาย
จะมันบานแล้วมันแม่นดอกจุ่ม
มันสูงจริงๆบานแล้ว
ออกมองละดอกสองดอก
ออกคนละพังเลย
เก็บสองดอกนะฮะจะไม่อย่างนอน
เฮ็ดอิหยังก็บ่เป็นหมู่
ออกคนออกคนละพัง
พุ่นแม่เจ้าอีเทิงฟัง
ข้างนั้นดอกนะหนึ่งข้างที่ดอกหนึ่งโคตรโคตร
ห้องก็เลิกเลิก
นี่ที่ไหน
ข่อยเอาเลยเด้เธอลงมาบ่ได้เลาะขึ้นไปนะเลาะขึ้นไปเอาไปฟัง
ดอกเดียวสองดอกหนึ่ง
เอาทำ
คือบ่ม่วงไง
เอาเอาเฮ้ยใส่ธงแจกไว้ได้นี่
เห็ดปวกบาน
หาเอิ้นให้มาเบิ่งหาหมู่มัน ไปรอขึ้นไปครับบ่เขาเก็บไปแล้วนี่
เบิ่งแล้วบ่มี
บ่มีบ่จะจื้อหม่องคักอยู่บ่
หักบ่ได้เครียดไดจื้อ
คันดอกจูมก็บ่เห็นมันดอก ส่วนใหญ่ก็ไผไหม้น้อยนักที่ไผบ่ไหม้ คันไฟบ่ไหม้เพราะมันรก ไปก็บ่ได้ ไฟไหม้เพราะเฮ็ดบ่ออก พี่น้อง พ้อเห็ดปวกสองดอก คือสิออกหน่อยแท้ เก็บมานี่จังแม่นจังหมู่หมู่ละดอกสองดอก เนี่ย ท่านผู้ชม แต่มันบานแล้วแหละคันแม่นมันหลายมันก็สิเห็นเบิดซุดอก เนาะคันว่าดอกจูบยังว่ามันบ่เห็น บานแล้ว หามึงดู จนมันเฒ่าแล้ว เห็นบ่แม่จะไปใส่ละ อันนี้อ่ะอุ้ยตกแล้วนี่ มันหมู่บ่ใหญ่พี่น้องได้มองละ ดอกสองดอกบนในเห็ดปวกนะ นี่ดู อุ้ยหอมดอกไม้ป่าพี่น้องจ๋า อันนี้คือดอกคอยแต่ว่าหอมเป๊ะเลยกับดอกมะลิ หอมหอมยางผ่านชื่อก็หอม หอมเหมือนดอกมะลิ เคินดอกคอย เนาะต้นคอย มันมีแต่ป่าคอยเบิดนี่
นิ่ม หรือแมงน้อย
สิได้เมื่อละพี่น้อง สรุป เดี๋ยวถาเบิ่งน้ำแม่น้องเหมย ดอกคอยบาน
ห้าโกมันมุนมันมุนชื่อเอาใส่กระตามไหม
เห็นหม่องละดอกสองดอก แท้กับบานเลยเด้ค่ะบ่มีหมู่
ดอกหนึ่งสองดอก
สิได้เมื่อท่านผู้ชม
นี่จ้ะ เราจน
ถามเอามาใส่ถาม นี่
ถือแล้วไป
ถามว่าเก็บจากหมู่พี่น้องอย่าว่าเป็นหมู่เถอะนับเป็นดอกมากกว่า
หลาย เก็บไปเรื่อยๆมองละดอกสองดอก
เออหัดเห็นหลายบ่อนเนี่ยบ่อนละ สองสามดอกเนาะ ปกติมันเป็นหมู่หรือว่ามันเป็นน้ำไฟใหม่แล้วมันออกบ่หลายหรือจังใด
ไม่ต้องหัน
เอามาใส่
ในเห็ดมองละดอกสองสี่ดอก
เนี่ย ถ้าเป็นหมู่ใหญ่นี่ ได้สองสามกระตาแล้วพี่น้องอันนี้เก็บตั้งหลายบอนเด้
เก็บไปเรื่อยๆ
เออ เห็ดปวกยังบ่ออกเป็นหมู่
เชื่อเอาแม่ ว่าท่านเลยเจ็ดโมงแปดโมงแจ้งวันนี้นะ
ไปเถอะ
ไป
ท่านเลยเจ็ดโมง
บัดยายรุ่นเก็บเมื่อวานเคลื่อนหมู่ใหญ่แท้
โอ้เฮ็ดดังแน่
หมู่เดียวเกือบ
เลย
ครึ่งกระตา งามดอกคอยพี่น้องมันหอม กลิ่นหอมแห้งแห้งย่างผ่านซื้อก็หอม เนาะ ขนาดใบอันแมงไหม้ยังมาตอม แถวนี้มีแต่ป่าคอย มันอยู่ตามโน้นหินแฮ แต่ไม้มันเป็นไม้เนื้อแข็งเนี่ย ส่วนใหญ่เขานิยมเอาไปเฮ็ดหัว เนื้อแข็งแล้วมันออกสไตล์แบบน้ำอ่ะ เท่าไรปีมันก็บ่ บ่ดอก แถวนี้ส่วนใหญ่เป็นอัน ที่ของ ป้าแม่น้องเหมยเพิ่น เนาะ เห็ดก็คือสิบ่ได้ดอกพี่น้องซ้ำนั่นล่ะ แทบสิบ่พอแกง เก็บหลายบอนหลาย หมู่อยู่แต่มันได้บ่หลาย ก็เลยจะพาชมบรรยากาศ ป่าหาเห็ด ดินแดนธรรมชาติ เห็ดก็ออกแต่หมองออกมีแต่หมองมีเด้ มีแต่ป่ายอดติ้วแต่บ่มีอันเฮ็ดแกงใส่พี่น้องมึงแน่ยอดติ้วเนี่ยเฮ็ดก็หาบ่ได้ปลากับไผ่ใหม่ไผ่ใหม่เบิดนี่อันนี้คือรังผู้ใดเคยเห็นไหมพี่น้องอันนี้เขาเรียกว่าห้างเขียดตะปาดเขียดตะปาดขายาวๆอ่ะมันสิเฮ็ดห้างบนต้นไม้ด้านล่างก็สิเป็นน้ำจังซี่เนี่ยมันจะไข่เป็นฟองแบบนี้แต่ด้านในมันมีไข่เด้มีไข่แล้วมันสิมีลูกอ่อนอยู่นี่นี่แหละวิ่งไปวิ่งมาเป็นลูกออดน่ะพอมันเริ่มใหญ่มันก็สิทะลุรังออกมาแล้วก็ตกลงไปน้ำคือลงไปอาศัยอยู่น้ำอีกที่หนึ่งเนาะวิธีการของมันจะไข่บนต้นไม้ที่มีด้านล่างเป็นน้ำเนี่ยไข่เหนียวแบบเนี้ยมันเป็นฟองเพื่อเลี้ยงลูกข้างในเนี่ยอ๋อข้างในยังเป็นไข่อยู่เนี่ยเห็นบ่ไข่ขาวๆพอมันเป็นตัวอ่อนมันก็อยู่ในนี่แหละแล้วมันก็จะตกลงไปน้ำด้านล่างเนาะเขียดตะปาดแถวนี้มีแต่ป่าติ้วป่าคอยดินแดนแห่งธรรมชาติดอกไม้ป่าที่มีกลิ่นหอมเป็นยังไงสรุปได้แค่นี้
ได้แค่นี้
เฮ็ดละโงกเฮ็ดหยังก็บ่เห็นพี่น้องจ๋าเออสิได้เมื่อแล้ว
ไม่แข็งขึ้นค่ะ
ไปหาอยู่ตลาดพุ่นยังสิได้หลายกว่านี้
เมื่อเบิ่งผู้อยู่เฮือนเขาได้บ่จัก
เออซุมนั้นไปจักว่าได้
ค่ะ
เมื่อแล้วพี่น้องไปแล้วสบายดี
สบาย สบายดี
เร็ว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 เมื่อแล้ว